Skybook ขอเสนอ Digital Playbook นิทานเสียงแสนสนุก นิทานพอเพียง เรื่อง เสื้อผ้าไฮเทค
ห่างออกไปจากตัวเมืองไม่ไกลนัก ณ กองเสื้อผ้าที่ถูกทิ้งของชาวเมืองสโนว์แลนด์ เสื้อกีฬาระบายความร้อนที่มีผู้สวมเดินผ่านมาทางนี้ ตะโกนบอกว่า
ในวันอาทิตย์นี้จะมีเจ้าหน้าที่ทำความสะอาดมานำพวกเธอไปทำลายทิ้งนะ
จบคำบอกข่าวร้าย ก็มีเสียงร้องไห้ของเหล่าเสื้อผ้าที่ล้าสมัยดังระงม
<laughs> ฉันไม่อยากถูกทิ้ง ไม่อยากถูกทำลาย ไม่ ไม่นะ <laughs> ฉันไม่อยากเป็นเสื้อผ้าไร้ค่าที่ไม่มีใครต้องการ เอาละ เอาละ หยุดร้องกันได้แล้ว
เสื้อยีนปรับอุณหภูมิตามอากาศตะโกนบอก
พวกเรามาช่วยกันแก้ปัญหากันดีกว่า อย่ามัวร้องไห้กันอยู่เลย
ขณะที่เสื้อผ้าทั้งหลายกำลังตื่นตกใจ ก็มีเสียงตะโกนว่า
รู้แล้วว่าจะทำยังไงดี พวกเราต้องกลับไปให้ความอบอุ่นแก่มนุษย์ ตอนที่ฉันถูกนำมาทิ้ง อากาศยังอุ่นๆอยู่ แต่ตอนนี้มีหิมะตก อากาศหนาวเย็นมาก หลายคนไม่มีบ้านอยู่ ไม่มีเสื้อผ้ากันหนาว พวกเราช่วยพวกเขาได้นะ
แจ็คเก็ตตะโกนบอก
แต่พวกเราถูกทิ้งแล้วนะ เราเป็นเสื้อผ้าเก่าไม่มีใครต้องการเราแล้ว
เสียงคัดค้านดังขึ้น
เมื่อพวกเราเป็นเสื้อผ้าที่สะอาด มนุษย์ก็จะสวมพวกเราเองละนะ
แจ็คเก็ตกล่าวต่อ
เธอจะทำยังไง
มีเสียงตะโกนถามอย่างตื่นเต้น
พวกเราต้องช่วยกันซักตัวเราให้สะอาด จากนั้นก็ไปแสดงตัวตามที่ต่างๆ ให้มนุษย์เห็น แล้วเขาก็จะนำพวกเราไปสวมป้องกันความหนาวเย็นไงล่ะ